สวัสดีจากเยอรมัน ตอนเวลาตีห้าอีกแล้วนะคะ วันนี้หิมะตกเต็มเลย ไปค่ะ จะฝนตกแดดออกหิมะตกก็ไปทำงานกัน เดี๋ยวไปเอารถออกก่อน ดูสิบนพื้นยังไม่มีใครเดินเลยอะนี่เป็นคนแรกเลย ดูค่ะ ตอนนี้ตีห้า ออกเป็นคนแรกเลยถนนสายนี้ ไปค่ะ นี่แหละ ชีวิตเมืองนอกนะคะ มาแล้วก็ต้องอยู่ให้ได้ค่ะ แล้วก็ ถนนลื่นมากหมุนพวงมาลัยแทบไม่ได้เลย มวงพวงไม่ใช่มวง พวงมาลัย คือหมุนแบบ ใช้นิ้วสะกิดได้อะหมุนติ้วๆเลยอะ โอ้โห ถนนลื่นมากๆเลยค่ะ คลานกันไปด้วยกันนะคะ โอ้โหโหโห ตอนนี้ ติดลบหนึ่งองศาจ้า โอ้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  เห็นไหมคะลื่น <laughs> โอ้ ความเร็วตอนนี้ขับอยู่ที่ ห้าสิบนะคะ ช้ากว่านี้ก็ไม่ได้ ถ้าขับช้ากว่านี้ก็เหมือนกับเราจะกลัวเกินไปแล้วทำให้รถข้างหลังมันติด แต่จริงๆแล้วตอนนี้ตีห้าเนี่ย ไม่ค่อยจะมีรถเนาะ ก็ไม่ติดอ่ะ ก็คืบคืบคลานคลานไป แล้วออกจากบ้านก็กะเวลาพอดีกับรถไฟใต้ดินออกนะคะ ก็กะว่าจะขับไปประมาณจากบ้านเนี่ยประมาณสิบนาที เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเกินนั้นหรือเปล่า ปกติก็ขับไปประมาณเนี้ยสิบนาทีหรือว่าแปดนาที แต่วันนี้น่าจะเกินแล้วล่ะ เพราะว่าขับเร็วกว่านี้ไม่ได้ นี่ห้าสิบก็ถือว่าเร็วแล้วนะคะ คือจะรู้ได้ยังไงว่าถนนลื่น ก็ตอนออกรถก็ลองเบรกดูนะคะ ถ้ามันดังแบบคึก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 แล้วก็รถจะเวียงเวียงนะคะ นั่นหมายถึงว่าถนนเนี่ยเป็นน้ำแข็งแล้วมีหิมะปกคลุมอยู่ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่อุบาท แบบนี้เมื่อคืนตกทั้งคืนเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะตกทั้งวันด้วย เดี๋ยวกลับจากที่ทำงานก็มาขูดหิมะกันอีกค่ะ คลิปนี้ทุกคน โอ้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  โอ้ เบรกแทบไม่อยู่เลย โอ้โอ้โอ้ จอดที่ไหนดี ที่ที่หิมะน้อยๆ เอ้ย ทุกคนแหม่ม <laughs> ดูนะคะ นี่ตอนตีห้านะ แหม่มเอาเสื่อมาปิดกระจกรถอะไม่ให้หิมะมันกองหนา เวลากวาดมันกวาดยาก มาลองดูกันว่าวันนี้มันจะโอเค หรือว่ามาถึงแล้วเสื่อมันจะปลิว นี่ก็เริ่มปลิวแล้วอะ โอ้ยหรือว่าหนีบข้างในยังไงดี เดี๋ยวลองหนีบดูเนาะ อุ้ยนู่นน่ะมันปลิวแล้วอะได้อยู่นะทุกคน นี่แหม่มหนีบไว้อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนเลิกงาน เดี๋ยวหนีบข้างนี้ด้วย นะคะ มันต้องประยุกต์เป็น มันต้องมีไอเดีย ไหนลองปิดดูสิ เออ ได้อยู่เนาะ ได้อยู่เนาะ <laughs> คนก็จะว่าอย่างนี้บ้าไหมอุ้ย เอาเสื่อมาปิดหน้ารถ ปิดไฟรถหรือยัง เอาเช็คก่อน ปิดละ ล็อกสิ โอเค ล็อกดีอยู่นะ พี่เบนซ์รอน้องอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนกลับจากที่ทำงานว่าหิมะมันจะหนาประมาณไหน โอ้ย ไปค่ะ U-Bahn อยู่ตรงโน้น U-Bahn หมายถึงว่ารถใต้ดินนะคะ ห้าชั่วโมงผ่านไปแหม่มก็เลิกงานแล้วนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวก็กลับไปดูที่รถกันนะคะ ว่าวันนี้หิมะจะตกคลุมรถแหม่มมิดเหมือนวันก่อนหรือเปล่านะคะ แต่เมื่อกี้ชะเง้อไปดูที่หน้าต่างที่ทำงานนะคะ ก็หิมะเริ่มหยุดแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องขูดหิมะเยอะนะวันนี้ ไปดูบรรยากาศเยอรมันวันนี้กันค่ะทุกคน ไปค่ะ ข้างนอกหนาวต้องใส่แบบนี้ค่ะ ปิดหูด้วย โอ้ยทุกคนนี่แหละอากาศนี่แหละอากาศที่เยอรมันทุกคนดูสิเมื่อเช้ามานะ มีแต่หิมะกับน้ำแข็งนะคะ ถนนลื่นตอนนี้นะคะหิมะก็กลายเป็นน้ำฝนเปียกแฉะนะคะ แล้วก็ไม่ลื่นแล้วนะคะ เพราะว่าหิมะเขาละลายเป็นน้ำฝนแล้วค่ะทุกคนเปียกเหมือนลูกแมวเลย โอ้โห ไปค่ะ กลับบ้านกันดูสิวันนี้ไม่มีแสงสว่างเลยนะคะ มืดมาก กลับบ้านกันค่ะหิวมากตอนนี้ ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เลิกงานกลับมาถึงบ้านแล้ว โอ้โห ยังมีชีวิตรอดกลับมาถึงบ้านเมื่อเช้าทุกคน คือถนนลื่นมากถึงมากที่สุดนะ ก็เจอทุกปีนั่นแหละ แต่อยากจะเล่าให้ฟัง ก็ขับมากี่ปีก็ยังกลัวเหมือนเดิมนะ ถนนลื่นๆนะ ก็คือลื่นจริงๆอ่ะ วันนี้กลับมาถึงบ้านตอนสี่โมงเย็นนะคะ พอดีเลิกงานแล้วก็ไปเดินในเมืองว่าจะซื้อของขวัญซื้ออะไรแต่คนเยอะมาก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 แล้วก็ กฎ สองจี สามจี น่ะก็เริ่มเข้มงวดขึ้นนะคนสงสัยบางคนยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะนะก็เลยรีบออกมาซื้อกันตอนนี้เพราะว่าได้ข่าวว่าเดี๋ยวเขาจะเข้มงวดขึ้นอีกสำหรับคนที่ไม่ได้ฉีด หรือว่าคนที่ฉีดแล้วก็แล้วแต่ถ้าจะเข้าไปซื้อของที่ร้านเนี่ยต้องแสดงสมุดฉีดวัคซีนด้วยนะคะ พูดไปน้ำลายก็เต็มปากทุกคนวันนี้แหม่มมีอะไรทานเป็นของเหลือๆนะทุกคนที่แหม่มไม่ทิ้งนะก็คือมีแตงกวาอยู่ครึ่งลูกแหม่มก็เอามาตำนะคะทุกคนแล้วไม่มีมะเขือเทศก็ตำตามมีตามเกิดแล้วก็มีปลาทอดที่ลุงแกทานเอาไว้เมื่อเมื่อวานอะเหลืออยู่ครึ่งชิ้นคือไม่ได้เหลือจากในจานแกนะเราก็แบ่งออกจากกล่องนั่นแหละที่ไปสั่งมาจากร้านอาหารเนาะ ก็มีแคบหมูแล้วก็ขนมจีนก็เหลือๆจากของเมื่อวานอีกเหมือนกันนะคะทุกคนเห็นไหมของเหลือๆได้ตั้งจานใหญ่นะ ข้าวก็เป็นข้าวเย็นของเมื่อวาน แล้วก็มี ต้มแซ่บกระดูกหมูอันนี้แซ่บสไตล์แหม่มนะใครไม่แซ่บแหม่มแซ่บแต่ว่าอร่อยนะดูหน้าตาแบบเหมือนจะไม่อร่อยใช่ไหม เอชัมปิยองอ่ะเห็ดชัมปิยองอ่ะมัน มันเก่าแล้วพอเก่าเนี่ยสีเขาก็จะดำนะคะจะคล้ำนิดนึงแต่มันยังไม่เน่าไม่เสียเราก็ไม่ทิ้ง อันนี้ก็เป็นกิมจิที่ทำเองนะคะจำได้ไหมที่แหม่มไปช้อปปิ้งร้านเอเชียมาแล้วก็ซื้อผงกิมจิมานะคะก็มาทำอืม สะดวกรวดเร็วง่ายแล้วก็อร่อยนะคะผักเหลือๆเหลือจริงๆดูสิเห็นไหมก็ยังมีอยู่ในตู้เย็นแต่ว่าจะทานอันนี้ให้หมดก่อน ส่วนนี้ก็เป็นลูก ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเยอรมันเราเรียกว่าคากินะคะลูกคากิ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ จำชื่อไม่ได้อะเพราะว่าที่บ้านที่ใต้ไม่มีนะ ก็เลยไม่รู้ใช่ไหมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทานอะตอนอยู่เมืองไทยเหมือนไม่เคยได้ทานเลยอะเนาะอันเนี้ยลูกอันเนี้ยลูกคากินะคะ ส่วนนี้ก็เป็นน้ำผลไม้รวมผสมกับ tonic water นี่ อร่อยนะผสมซับซา อืมเชียร์ ชื่นใจมาก ออกรสเปรี้ยวๆนะคะ ไม่หวาน ลุงทานด้วยไหม We meet essen ลุง ลุงไม่ทาน ลุงทานเค้กแหละ อันนี้เอาไว้ทานตอน เอ่อทานขนมจีนกับตำแตงเสร็จแล้ว ต้องมีของหวานๆเนาะ หรือไม่ก็ผลไม้ ติดนะคะ มาค่ะ วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันดี นะ ทานไปคุยไปเนาะ ไม่เป็นไรนะ ง่ายๆ สบายๆเนาะ สไตล์แหม่มกะปิ เรื่องอะไรกันดีทุกคน เดี๋ยวนึกก่อนว่าไปเจอไปเห็นอะไรมา <laughs> จะได้มาเล่าต่อเนาะ เพื่อนๆพี่ๆล่ะคะ มีเรื่องอะไรมาเล่ามาแชร์กันบ้างที่เมืองไทยตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงคะ ตื่นเต้นนะอยากกลับบ้านแล้วอะ แล้วน้องสาวตอนนี้ก็กับแฟนเขานะคะ น้องสาวคนที่สองนะ น้องน้องเพนสีนี่คนที่สามแหม่มคนที่หนึ่งนะ บ้านเราสามสาวก็ มีเขยฝรั่งกันหมดเลยค่ะ <laughs> ก็ไม่รู้สินะ <laughs> น้องเพนสีนี่ก็เขยเยอรมันนะคะ เขยเล็ก ส่วนแหม่มก็เขยใหญ่ก็เยอรมัน ส่วนเขยกลางนะคะ เขยกลางนี่เป็นชาวฟินแลนด์ค่ะ เขยกลางเป็นชาวเป็นชาวฟินแลนด์ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแล้วส่งรูปมาให้ดูทั้งรูปแม่รูปบ้าน โอ้ชื่นใจจังเลยแม่แบบแม่ดูดีขึ้นเยอะแล้วดูแข็งแรงขึ้นเยอะเลย แล้วยิ่งลูกไปหานี่ ก็จะ ดูกระปรี้กระเปร่ามีความสุขนะเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนเพราะว่าคลิปก่อนโน้นหรือว่าโพสต์ก่อนที่แหม่มเล่าให้ฟังว่าแม่ไม่สบายเนาะคือ คือหมอบอกว่า ให้เราทำใจอะ คือคนอยู่ไกลอะพอแม่เข้าไปโรงพยาบาลแล้วหมอบอกว่าให้เราทำใจอะ คือมันแปลว่าอะไรถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่แม่ไม่รอดแล้วอะใช่ไหมโอ้โหแบบกับน้องเพนสีนะเอาไงดีส่วนน้องวันนะคะน้องวัน ก็อยู่ที่เมืองไทยแต่ก็ไม่ได้อยู่ที่ตรัง ทีนี้น้องก็บอกว่ารอฉีดวัคซีนเข็มที่สองก่อนเพราะว่าใกล้จะถึงคิวแล้วถ้าเกิดว่าไปตรังไปไปมาๆอยู่เดี๋ยวจะมีปัญหาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โหแบบตอนนั้นก็ เศร้าไปหลายวันเลยนะคะ ทีนี้หมอ แกหายใจไม่ได้อะนะไม่เป็น แม่เนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นโรคหอบอยู่แล้วนะหายใจไม่ได้แล้วเหมือนเขาจะเจาะคอแกหรือยังไงไม่รู้เราก็ตกลงกันว่าไม่เอาไม่ให้เจาะคอไม่ให้ทำอะไรแม่นะเพราะว่าแม่แปดสิบแล้ว ไม่อยากให้เป็นแผลเป็นอะไร สรุปแล้วนะคะก็ไปอยู่โรงพยาบาลประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะแกก็ดีขึ้นแล้วก็อยากกลับบ้านแล้วก็ได้กลับบ้านตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านก็ดูแข็งแรงขึ้น เรื่อยๆนะคะก็วิดีโอคอลกันทุกวัน กำลังใจของคนแก่เนาะก็คือลูกๆนะ แม่ก็มีลูกๆที่อยู่ใกล้นั่นแหละแม่ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะก็คือมีลูกชายแต่ แต่ก็เป็นมา คนแก่ที่บ้านอ่ะคือลูกหลานอยู่ที่บ้านก็เต็มแหละแล้วเขาก็จะคิดถึงคนที่อยู่ไกลคนที่อยู่ไกลอย่างเราเนี่ยก็กลับลำบากมากนี่ไม่ได้กลับมาสองปีแล้วนะ อืม อร่อยทุกคน เผ็ดใส่พริกสามเม็ดเนี่ย ตั้งสามเม็ด อืม เดี๋ยวจะเล่า วันนี้ไปในเมืองทำไม ชอบพูดว่าไปในเมือง ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้อยู่บ้านนอกนะ <laughs> มันติดปากเนาะ บ้านป้าพัดเนี่ยอยู่กลางเมืองเลยนะ แต่ป้าพัดก็บอกว่าไปเดินในเมืองกันไหม <laughs> มันติดปากนะ บ้านแบบนี้ห่างตัวเมือง สิบสาม กิโลเมตร ก็ ก็ชานเมืองนะ แถวเนี้ยไม่ในเมือง ถ้าจะเข้าเมืองก็ไปในเมืองกัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไปทำไม ทานก่อนนะ หิว โอเคค่ะทุกคน ทานอิ่มแล้ว โอ้โห อิ่มจุกจุกมันเป็นแบบนี้นี่เองนะ แต่ก็ทานครบทุกอย่างที่เอามานะ คือจะทิ้งก็เสียดายอะ ต้องทานให้หมดนะ เสียดายของมันแพงค่ะ ช่องแหม่มกะปิใกล้จะครบ สองหมื่น Subscribe แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่กดติดตามให้แหม่มนะคะ แหม่มกำลังคิดว่าครบ สองหมื่น แล้วเรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีนะ จะมาฉลองกันแบบไหน แต่ฉลองด้วยการมานั่งกินแบบนี้แหม่ม แหม่มไม่ทำนะคะ แต่ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ให้แบบ ให้ทุกคนได้รับสิ่งนั้นด้วยอ่ะ ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ เพื่อนๆพี่ๆลองเสนอไอเดียมานะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม แหม่มฝากกดไลค์กดติดตามให้แหม่มด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ